สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูสามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ โยคะท่าบิดตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมจะทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำท่าโยคะกันนะคะ เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นั่งลงในท่าขัดสมาธิ จากนั้นนะคะนำมือทั้งสองข้างมาวางไว้บนตัก เสร็จแล้วให้เด็กๆค่อยๆหายใจเข้า หายใจออกช้าๆนะคะ ทั้งหมดห้าครั้งค่ะ เมื่อเด็กๆวอร์มร่างกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทำท่าโยคะกันได้เลยค่ะให้เด็กๆนะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า แล้วยกขาขวามาไขว้ทับกับขาซ้ายที่เหยียดไว้แล้วชันเข่าขึ้น จากนั้นใช้ข้อศอกทางด้านซ้ายมาขัดกับปลายเข่าทางด้านขวา ทำค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วค่อยเปลี่ยนข้างค่ะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนครบข้างละห้ารอบเลยนะคะเด็กๆเพียงเท่านี้เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนก็จะสามารถทำโยคะท่าบิดตัวได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากทำท่าโยคะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมวอร์มร่างกายด้วยการนั่งสมาธิแล้วหายใจเข้าหายใจออกทั้งหมดห้าครั้งหลังทำกิจกรรมเสร็จด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำท่าโยคะท่าบิดตัวกันได้ไหมเอ่ย กิจกรรมของคุณครูในวันนี้ เด็กๆจะได้พัฒนาการด้านร่างกาย ฝึกสมาธิ ฝึกสติปัญญานั่นเองค่ะ รบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย